สวัสดีครับแฟนเพจของภูเก็ตอสังหาริมทรัพย์ครับวันนี้ก็ มาถึงโรงแรมครับที่จะทำการขาย ลดสุดๆกระหน่ำครับที่จังหวัดภูเก็ตก็เหลือเพียงแค่ สามสิบ ล้านเองนะครับสำหรับหลังนี้ก็ มี สิบ ห้องนอนนะครับติดหาดสุดหรูของ Patong นะครับนี่โอ้โหสวยมากๆครับ ในโซนของ Tri Trang นะครับก็ทะเลก็สวยมากๆนะครับก็อยากให้เพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจ ของภูเก็ตอสังหาริมทรัพย์ชมนะครับว่า ชายหาดนี้สีขาวสวยงามมากนะครับเป็นโรงแรมที่ติดชายหาดเลยนะครับก็ มีทั้งหมดสิบห้องนะครับก็ ขายต่ำกว่า ราคา ต่ำกว่าทุนเยอะเลยครับเพียงแค่สามสิบล้านนะครับก็เพื่อนๆสมาชิกที่ สนใจโรงแรม ที่ภูเก็ตนะครับก็สามารถติดต่อธเนศได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ ต่างๆในเกาะของภูเก็ตนะครับผมธเนศเป็นประธานกลุ่มซื้อขายอสังหาริมทรัพย์จังหวัดภูเก็ตก็ยินดีครับต้อนรับนายทุนทุกๆท่านนะครับที่หลั่งไหลกันเข้ามาในภูเก็ตตอนนี้เรามีทรัพย์ เป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นพูลวิลล่า ที่ดินเหมาะสำหรับทำโรงแรมทำหมู่บ้านหรือ งานขายฝากนะครับก็ จะ standby รอนายทุนทุกๆท่านครับก็สามารถที่จะติดต่อธเนศได้เลยนะครับก็เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด เก้า หนึ่ง นะครับก็สามารถติดต่อและ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ มาดูโรงแรมติดชายหาดนะครับติดทะเลนะครับบรรยากาศนี้ ดูนะครับหาดทรายสีขาวครับนี่ ก็ดูภาพนะครับ สามารถเล่นน้ำได้นะครับนี่ก็เป็นวิวต่างๆนะครับด้านนู้นก็คือ หาด Patong นะครับ Patong ด้านนี้ก็อยู่ในโซนไตตังครับสวยมากๆครับทะเลของภูเก็ตตอนนี้ก็สำหรับนักลงทุนนะครับสนใจที่จะ ซื้อเก็งกำไรนะครับตอนนี้ก็สามารถมาปรึกษาธเนศได้เลยนะครับเรามีทรัพย์เยอะแยะมากมายครับประมาณ พันกว่าชิ้นนะครับที่รอรอรองรับนายทุนทั่วโลกนะครับก็สามารถมาดูได้นะครับก็ชมโรงแรมนะครับ สำหรับโรงแรมชิ้นนี้นะครับ งานชิ้นนี้ก็ถือว่าถูกมากๆครับอ่าอ่าอยู่ติดทะเลเลยนะครับ ลงมาปุ๊บสามารถเล่นน้ำได้นะครับอ่าโขดหินก็สวยครับด้านนี้เป็นโขดหินสวยอ่าบรรยากาศนี้ถือว่าเอ่อน่ามาพักผ่อนมากๆนะครับสำหรับโรงแรมนี้นะครับ ก็ขอเชิญนักลงทุนนะครับ สนใจก็รีบเลยนะครับ วันนี้ผมก็มีภารกิจอ่าได้พาลูกค้ามาดูนะครับว่าอืมสนใจหรือเปล่านะครับ ก็ติดต่อธเนศได้เลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ จะเป็นพูลวิลล่าที่ดินหรืองานขายฝากครับ ก็ จะนำเสนอต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ